ใน The Backrooms เนี่ยทุกๆคนอาจจะคิดถึงสถานที่ที่ลึกลับ สถานที่แปลกๆ สับสนแล้วก็ดูน่ากลัว ซึ่งนิกเนี่ยจะไม่เถียงครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆครับ แต่ถ้าหากว่าทุกคนอยากมองหาพื้นที่ที่มันเงียบสงบ แล้วก็สามารถพักผ่อนได้อย่างปลอดภัย ในวันนี้เนี่ยนิกขอแนะนำเลเวล เก้าศูนย์หก Cygnus Archive ครับ อ่าสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Special Content Inside the Backrooms ครับ และในวันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่ขอเลเวลนี้กันเข้ามานะครับ เลเวล เก้าศูนย์หก ครับ เชื่อป่ะ หลังจากที่นิกไปดูข้อมูลของเลเวล เก้าศูนย์หก เนี่ย มันเป็นเลเวลอีกเลเวลหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเลเวลนี้เนี่ยคุณสามารถพักผ่อนที่นี่ สามารถนั่งอ่านหนังสือ อืม ไม่พูดมากดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์ครับ เอาเป็นว่าเลเวลนี้เนี่ยรับรองว่าถ้าคุณอยู่ในเลเวลนี้เนี่ยคุณจะต้องเพลิดเพลินแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ จริงหรือเปล่า อ่ะ เข้าไปหาคำตอบกันได้ในคลิปครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปชมเรื่องราวของเลเวล เก้าศูนย์หก เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เข้าไปพบกับเรื่องราวของเลเวล เก้าศูนย์หก กันได้เลยครับ เลเวล เก้าศูนย์หก Survival Difficulty Class You are safe here dear คุณจะปลอดภัยที่นี่ที่รัก ปลอดภัยหายห่วง ไม่มีอันตรายและยินดีต้อนรับเสมอ เลเวล เก้าศูนย์หก เป็นที่รู้จักกันดีในอีกชื่อหนึ่งชื่อ Cygnus Archive เป็นระดับที่ เก้าร้อยเจ็ด ใน The Backrooms พื้นที่นี้ถูกค้นพบโดยดาวมาเชซ่า นักสำรวจและก็ผู้ปฏิบัติการทีม เอ็ม อี จี เมื่อทีมถูก teleport โดยบังเอิญจากหนังสือเล่มหนึ่ง เลเวล เก้าศูนย์หก เนี่ยเป็นห้องสมุดที่มีความกว้างแบบไม่มีที่สิ้นสุดครับ มันได้รับการตกแต่งอย่างโอ่อ่าแล้วก็หรูหรา เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิก วิกตอเรีย แล้วก็บาโรก เหมือนกับที่เราเคยพบเห็นใน Front Room ครับ ความหรูหราของศิลปะการตกแต่งแล้วก็บรรยากาศที่เงียบสงบทำให้สถานที่แห่งนี้มีบรรยากาศโดยรวมที่ดูปลอดภัยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ครับ ส่วนการพยายามบันทึกภาพการถ่ายภาพหรือว่าบันทึกเสียงในห้องสมุดแห่งนี้ทั้งหมดนั้นจะล้มเหลวครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการบันทึกภาพทั้งหมดทั้งกล้องวิดีโอ กล้องมือถือ หรือว่ากล้องดิจิตอลต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยจะทำงานแบบผิดปกติในพื้นที่แห่งนี้ครับ ไปดูที่ชั้นวางหนังสือกันบ้างครับ ชั้นวางหนังสือทั้งหมดนั้นเป็นไม้ครับ ซึ่งมันก็เต็มไปด้วยสมุดหนังสือ แฟ้ม แล้วก็เอกสารต่างๆ มากมายที่ถูกเขียนขึ้นโดยภาษาที่แตกต่างกัน ซึ่งมันก็คงจะยากต่อการอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจครับ ชั้นวางไม้บางส่วนเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นแบบปกติ ในขณะที่บางส่วนเนี่ยก็ลอยตัวอยู่เหนือพื้น โดยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงครับ ดูน่ามหัศจรรย์มากๆเลยครับ และการลอยตัวอยู่เหนือพื้นนิ่งๆแบบนี้เนี่ยทำให้ผู้ชมนั้นสามารถใช้บันไดไม้ ในการค้นหาหนังสือที่อยู่บนชั้นเหล่านั้นได้ครับ ส่วนแสงสว่างภายในห้องสมุดแห่งนี้นั้นก็ได้รับจากแสงเทียนที่ห้อยลงมาจากเพดาน แสงเทียนที่ห้อยมาจากเพดานกับห้องสมุดที่กว้างขวางขนาดนี้เนี่ย ดูจะไม่สมเหตุสมผลกันเลยใช่ไหมครับ แต่เพียงแค่แสงเทียนที่มหัศจรรย์นั้นก็ดูเหมือนกับว่ามันจะสร้างแสงสว่างที่เหมาะสมให้กับห้องสมุดโดยรวมทั้งหมดนี้ครับ ส่วนเพดานนั้นมีการตกแต่งด้วยกระจกที่เป็นสี และถ้าหากว่าคุณหวังว่าจะสัมผัสกับเพดานนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะถ้าหากว่ายิ่งคุณปีนขึ้นไปใกล้มันเท่าไหร่ มันก็ดูเหมือนกับว่ายิ่งจะไกลห่างออกไปเท่านั้น ส่วนบนพื้นไม้ของห้องสมุดนั้นก็ถูกปูไว้ด้วยพรมสีน้ำเงิน แล้วก็เครื่องประดับสีทองที่ดูสวยงามหรูหรามากๆครับ นิกว่ามันต้องเป็นสถานที่ที่สวยงามมากๆแน่นอน ซึ่งมันก็คงจะเป็นเรื่องปกติครับ ถ้าหากว่าคุณจะเห็นชั้นหนังสือ เห็นหนังสือหรือว่าม้วนเอกสารโบราณ ลอยผ่านไปผ่านมาในห้องสมุดที่มหัศจรรย์แห่งนี้ครับ และที่สำคัญครับ หนังสือแล้วก็เอกสารทุกเล่มในสถานที่แห่งนี้นั้น จะต้องมีลายเซ็นของ Blanche ใน Cygnus Archive แห่งนี้นั้นมี Entity ที่อาศัยอยู่ครับ แต่ว่าเธอทำหน้าที่เป็น host แล้วก็บรรณารักษ์ให้กับห้องสมุดแห่งนี้ เธอมีชื่อว่า Blanche หรือว่า Blanche แล้วแต่จะอ่านนะครับ แต่ว่านิกชอบคำว่า Blanche ครับ มันดูแบบหรูหรามากกว่า เธอเนี่ยมีลักษณะเป็นมนุษย์เพศหญิงตัวเล็กๆ ที่มีผิวขาวซีด มีผมยาวเป็นลอน สีบลอนด์และดวงตาก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนครับ ว่ากันว่าเธอมักจะปรากฏตัวในชุดน้ำชาที่ดูหรูหราสวยงาม แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าที่บางครั้งเธออาจจะปรากฏตัวในชุดสูท ชุดบอลรูม รวมไปถึงชุด maid ชุดแม่บ้านครับ ในฐานะของ Entity ที่ดูแลสถานที่ เธอก็จะให้การต้อนรับกับแขก นักเดินทางหรือว่าคนพเนจรเป็นอย่างดี เธอเนี่ยจะเชิญชวนแขกให้ดื่มชา และถ้าหากว่าแขกหรือว่านักพเนจรคนเดินทางเนี่ยแสดงอาการที่ไม่สุภาพ ก็จะได้รับคำเตือนจาก Blanche และถ้าหากว่าพวกเขายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมหรือว่าหยุดพฤติกรรมก้าวร้าว นอกจากที่จะถูกตรึงด้วยพลังจิตของ Blanche แล้ว เธอยังจะส่งนักเดินทางที่ก้าวร้าวพวกนั้นเนี่ยกลับไปยังเลเวลที่พวกเขาจากมาครับ นอกจาก Blanche แล้วเนี่ยก็ยังมี Entity อีกชนิดหนึ่งที่จะปรากฏตัวอยู่ในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมันทำให้สถานที่แห่งนี้เนี่ยดูศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มหัศจรรย์มากยิ่งขึ้นครับ นั่นก็คือ Light Guide ที่จะล่องลอยผ่านไปผ่านมารอบๆบริเวณสถานที่แห่งนี้ครับ มาดูพื้นที่ย่อยๆต่างๆใน Cygnus Archive กันบ้างครับ จุดเริ่มต้นสำหรับนักเดินทางที่ได้รับการ teleport มาที่นี่ ก็คือจุดกึ่งกลางของห้องสมุดที่มีชื่อว่า Blanche's Office ซึ่งมันประกอบไปด้วยโต๊ะทำงาน เก้าอี้ ชั้นวางหนังสือ จุดๆนี้เนี่ยคือส่วนที่ Blanche ใช้ทำงาน เขียนหนังสือหรือว่าอ่านหนังสือเพื่อรอแขก นอกจากชุดโต๊ะทำงานแล้วเนี่ยคุณอาจจะได้เห็นหนังสือ ม้วนเอกสารโบราณรวมถึงภาพวาดเหมือนของตัวเธอเอง ที่ตั้งอยู่ที่นี่ครับ ถัดมานั้นเป็นมุมของห้องน้ำชาครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ Blanche นั้น ใช้ต้อนรับแขกอย่างเป็นทางการ เธอมักจะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงที่นี่ร่วมกับแขกเพื่อ เลี้ยงน้ำชาหรือว่าอาหาร ในบริเวณนี้เนี่ยก็จะมีชุดครัวขนาดเล็ก มีเตาอบขนมปัง แล้วก็มีตู้ใส่น้ำชามากมายหลายชนิด รวมไปถึงอุปกรณ์ในการดื่มชาที่สวยงามครับ บรรยากาศเนี่ยเหมือนกับคาเฟ่หรูๆที่หนึ่งเลยนะฮะ มาที่อีกส่วนหนึ่งครับก็จะเป็นห้องพักส่วนตัวของแขกแอบนอกจากจะเป็นห้องสมุดแล้วยังมีห้องพักส่วนตัวด้วยนะฮะ ในเลเวล เก้าศูนย์หก นั้นจะมีส่วนที่เป็นห้องพักของแขกที่มาที่นี่ครับ แต่ว่าภายในห้องนั้นเนี่ยไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันมีลักษณะเป็นยังไง เนื่องจากว่ามันสามารถปรับเปลี่ยนไปได้ตามความต้องการหรือว่าตามความชอบของแขกเฉพาะบุคคลครับ นักเดินทางคนไหนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยก็จะได้รับการพาตัวมาเพื่อพักผ่อนแล้วก็รักษาตัวที่นี่ และดูเหมือนกับว่าจะมีห้องหนึ่งครับที่มีเจ้าของโดยถาวร ซึ่งนั่นก็คือทอมวอนฮันเดอร์แรชเป็นทั้ง butler แล้วก็เป็นลูกบุญธรรมของ Blanche ครับ ถึงแม้ว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจะดูเงียบสงบแล้วก็ปลอดภัย แต่อย่าเพิ่งไว้ใจไปนะครับ เพราะว่ามันก็มีข่าวลือว่า หากคุณใช้เวลาอยู่ที่ Cygnus Archive นานจนเกินไป อาจจะทำให้คุณนั้นมีอาการที่เรียกว่า witnessing the beyond ระบบประสาทของคุณเนี่ยจะเสียหายอย่างรุนแรง สูญเสียทั้งความทรงจำแล้วก็การรับรู้ครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าอยู่ที่นี่นานจนเกินไปครับ ถ้าพูดถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ที่นี่เนี่ย ในสถานที่แห่งนี้เลเวล เก้าศูนย์หก นั้นไม่มีกลุ่มคนที่อยู่อาศัย นอกจากนักเดินทางบางคนหรือว่าบางกลุ่มที่ใช้เวลาอยู่ที่นี่ นานหลายวัน หลายสัปดาห์หรือว่าหลายเดือนครับ ซึ่งพวกเขาเนี่ยก็อาจจะนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นภายในห้องสมุด ซึ่งนี่คิดว่าด้วยบรรยากาศที่ดูสงบปลอดภัยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยทำให้พวกเขานั้นอาจจะไม่อยากออกไปที่อื่น แต่ว่าระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นโรค witnessing the beyond ก็ได้นะครับ มาดูที่วิธีการเข้าออกที่นี่กันบ้างครับสำหรับการเข้ามาที่นี่นั้น คุณจะต้องอาศัยวิธีการ teleport และสิ่งสำคัญที่คุณต้องมีนั่นก็คือหนังสือที่มีลายเซ็น original ของ Blanche ซึ่งมันก็กระจัดกระจายสามารถหาได้ใน The Backrooms แทบทุกเลเวล คุณจะต้องใช้นิ้วแตะไปที่ลายเซ็นของ Blanche ครับ แล้วก็ลากจากซ้ายไปขวา ซึ่งนั่นจะทำให้คุณสามารถ teleport มาที่ Cygnus Archive ได้ ส่วนลายเซ็นที่ได้มาจากภาพถ่ายหรือว่าการทำสำเนานั้นก็จะไม่สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนี้ได้ครับ ส่วนวิธีการออกจากเลเวล เก้าศูนย์หก นั้น เพียงแค่คุณไปขอร้องกับ Blanche ด้วยคำสุภาพ เธอเนี่ยก็จะสามารถพาคุณออกไปจากที่นี่ได้ไปสู่เลเวลที่ปลอดภัย หรืออีกทางหนึ่งเนี่ย hardcore หน่อยครับ ก็คือคุณทำปฏิกิริยาที่ก้าวร้าวแล้วก็ไม่ให้เกียรติสถานที่ นั่นก็จะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่จะทำให้ Blanche นั้นส่งคุณไปยังเลเวลที่คุณจากมาครับ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอหอมปากหอมคอใช่ไหมครับ กับเลเวล เก้าศูนย์หก ที่น่าเข้าไปพักผ่อนเล่นๆสัก สองสาม วันนะครับ จากเลเวลนี้ทำให้เรารู้ว่านอกจาก The Backrooms จะมีสถานที่ที่ดูน่ากลัว มีสถานที่ที่ลึกลับสับสน แล้วก็ไม่ปลอดภัยสำหรับเรา มันก็ยังมีบางที่ที่เราสามารถไปพักผ่อนแล้วก็อยู่อาศัยได้อย่างอุ่นใจครับ ใครที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจเนี่ยก็อาจจะอยากไปสถานที่ที่มันดูอันตรายหรือว่าดูลึกลับสับสน แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ต้องการเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยก็ คงจะชอบเลเวลนี้กันนะครับอ่าถ้าหากว่าทุกคนชื่นชอบเลเวลนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้นะครับ เพราะว่าการกดไลค์กดแชร์ของน้องนั้นช่วยนิกได้มากเลยครับสำหรับวิดีโอนี้นั้นนิกก็คงต้องขอลาไปก่อนครับ และพบกับเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจแล้วก็สนุกแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ